อ่ะแล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Bee Swarm Simulator นะไอ map นี้เนี่ยมันเป็น map ที่คิดว่าเป็นตำนานสำหรับผมเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมเริ่มเล่นเกม Roblox map แรกเนี่ยก็คือ map Bee Swarm Simulator นี่แหละทุกคน map นี้มันเล่นเพลินมากนะเมื่อก่อน map นี้สร้างมาตั้งแต่ไม่น่าเกิน 2020 ทุกคนน่าจะประมาณ 2018 2019 หรืออะไรเนี่ยนานมากแล้วนะ แล้วก็ผมก็เลยเลิกเล่นไปช่วงหนึ่งเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่นะแล้วก็ผมเนี่ยได้ลืมรหัสเก่าอันนั้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือรหัสใหม่เลย แล้วผมก็เพิ่งกรอกโค้ดอะไรต่างๆนานามามากมายนะ มันก็เลยแบบมี buff ค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลยนะทุกคนตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มี เติม game pass ไป 2 อย่างนะทุกคน ผมก็เติม game pass ของไอตัว เก็บดอกไม้เร็วขึ้น แล้วก็มี convert ตัวของน้ำผึ้งเร็วขึ้นนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ มีแค่2 game pass เนาะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เติมอะไรมากมายนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า map นี้จะเล่นยาวๆหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเล่นยาวเนี่ยผมก็อาจจะเหมา game pass ตรงนี้ไปหมดเลยก็ได้นะทุกคน ก่อนอื่นเลยผมขอไปรับ quest ตรงนี้ก่อนละกัน โอ้โห <laughs> กลับมาเล่นครั้งแรกในรอบหลายปีนะทุกคน เอาเรื่องอยู่เพราะว่าผมต้องมาเริ่มเล่นใหม่ทุกอย่างนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมมีโอ้โหผึ้งแบบประมาณนี้ได้เลยนะ ถ้าใครดูผมมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นอยู่ที่ผมเล่นมาเมื่อก่อนนะ ก็สนุกดีเหมือนกันเกมนี้เล่นเพลินๆนะทุกคน ก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นไป สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วกันนะทุกคน เอาให้แบบว่า buff ตรงนี้มันหมดเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย buff นี้มันก็ <laughs> อยู่ได้ไม่กี่นาทีก็น่าจะไปแล้วแหละ โอเค เราต้องไป Sunflower Field ก่อนนะทุกคน นี่เลยเริ่มสตาร์ทที่ตรงนี้นะ แต่ว่าเราก็วิ่งรับ quest ก่อนก็ได้นะ เราวิ่งรับ quest ก่อนละกันนะทุกคน วิ่งรับ quest ก่อนเลย นี่ โอเค อันนี้คืออะไร <laughs> เอ้า รับไปสิ รับมาแล้วทุกคน นี่นะ คือมันจะมีจุดรับ quest ไอ้ตรงหมีต่างๆเนี่ยเยอะมากนะทุกคน แต่ว่าผมยังไม่รับแล้วกันเอ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมว่าแล้วผมลืมอะไร คือตอนที่เราเล่นเกมนี้ใหม่ๆครั้งแรกทุกคน เราจะมีผึ้งให้นะ จริงๆแล้วมันจะมีผึ้งให้อยู่ ผมเปิดตรงไหนได้วะ นี่เลยนี่ ไข่ รูปไข่นะทุกคน หู อันนี้คือผมเพิ่ง ใส่โค้ดไปนะ ได้ ticket มาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็มันมีอัปเดตไอ้ sticker book อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตมาตอนไหนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันก่อนละกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเอาผึ้งใส่ก่อน แล้วผึ้งมันอยู่ไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องอยู่แถวนี้ดิ นี่ไงทุกคน ผึ้งนะทุกคน basic นะ ใส่ไปเลย นี่ basic <laughs> โอ้โห เห็นแล้วคิดถึงแล้ววะ มาอีกตัวหนึ่งมันมีให้2ตัวนะ ใส่ไปอีก เอาได้ bear bee เอ๊ะ อันนี้ผม เอ๊ะ bear bee ผมซื้อเหรอวะ เดี๋ยวนะ bear bee ผมซื้อมาเหรอ ผมว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะ หรือผมซื้อมาวะทุกคน ผมว่าผมน่าจะซื้อมานะตัวนี้ ลืม ลืม bear bee มันเป็นอีเวนต์นะทุกคนเป็นตัวอีเวนต์นะก็นี่แหละซื้อตรงนี้ก็ได้เลยนะทุกคน เราต้องไปเก็บ sunflower ก่อนนะจริงๆเราเปิดไอ้ตรง quest ตรงนี้ดูก็ได้นะทุกคนโอ้โหคนนี้แบบลงทีนึงนี่แห้งเลยนะ ขอดูก่อนละกันว่าเรามี quest ตรงไหนวะเนี่ยมันดู quest ตรงไหนวะอ๋อนี่ quest ตรงนี้เราไปที่ Black Bear นะทุกคนเราส่ง quest อะไรอันนี้ sunflower start ส่ง quest ครับพี่มาแล้ว200น้ำผึ้ง <laughs> รวยตายเลยอย่างนี้200เอาไปทำอะไรได้มา field นี้ต่อนะทุกคนเก็บอีก250นะ โอ้โหเก็บแค่นี้ <laughs> เก็บแป๊บเดียวเต็มเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำ quest ไอ้ตรงนี้เป็นหลักก็ได้นะแต่ว่ามันเหลือเวลาอีก70กว่าวันทุกคน73วันนะเราไม่ต้องรีบเล่นทุกคนเราเล่นไอ้ตรง quest หลักเนี่ยให้มันได้สัก1สัปดาห์ก่อนละกันนะมันจะได้แบบมีกระเป๋าอะไรที่มันโหดๆมากกว่านี้นะตอนนี้ผมยังแบบกากๆอยู่เป็น starter เป็นมือใหม่มากๆเก็บ500โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บใน field นี้ละกันนะทุกคน500เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็เรามี quest ไปเลี้ยงผึ้งนะแล้วก็ให้ผึ้งเนี่ยเป็นเลเวล2ด้วย โอเคเก็บไป500ตรง quest ครับแม่หมีโอ้ได้มา3อันเลยนะที่อันนั้นผึ้ง <laughs> ที่ feed ผึ้ง น่าจะเป็นขี้ผึ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ละกันนะเพราะว่ามันใกล้ดี นี่เรามี quest ตรงนี้ด้วยนะทุกคนเก็บ Sunflower Field นะอีก 25,000 นะซึ่งกระเป๋าเราไม่น่าจะพอนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อกระเป๋าเพิ่มดีไหมหรือว่าจะไปซื้อที่เก็บเกสรผึ้งดีวะเนี่ย โอเค ส่งมาได้หมีขาว <laughs> อ่ะเรามีผึ้ง2ตัวนะทุกคนก็ต้องแบบเล่นอย่างทรมานนิดนึงนะตอนนี้ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้ส่ง quest ไปแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมา feed ผึ้งต่อนะทุกคนมันมี quest ให้เลี้ยงผึ้งนะก็ต้องทำให้มีเลเวล3 1ตัวแล้วก็จะใส่นี้ไปเลย มันได้เลเวล3ไหม ถ้า feed 1ไม่ขึ้นไหมทุกคน <laughs> เราต้องน่าจะใส่ไป3นั่นแหละผมดูจากทรงละ ใส่ไปเลย3อันออกไปปุ๊บเอ้าไม่ขึ้นเหรอถามจริง อันนี้เลยแล้วกัน ต้องขึ้นแล้วแหละ โอเค เป็นเลเวล3นะ แล้วก็ มีผึ้งเลเวล2 2ตัวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลี้ยงไอ้ตัวนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งนะปึ๊บ เอา1ตัว เรียบร้อยนะ แล้วก็จะมี quest อะไรอีกอะ เราต้อง feed 5 อันนะ ใช้ไอ้ตัวของขี้ผึ้ง feed แต่ว่าเราไม่มีขี้ผึ้งแล้ว เราต้องไปหาขี้ผึ้งเพิ่มจากตรงไหนได้วะเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยผมว่าผมมีผึ้งน้อยเกินไปทุกคน เราสามารถไปซื้อไข่ตรงนี้ได้นะ เป็นไข่แบบ basic ธรรมดาเลย ก็เดี๋ยวเราซื้อเลยนะทุกคน เรามีอยู่ 35,000นะ ซื้อเลย 1 2 3 ซื้อดิ 3 4 5 หมดยังตัง โอเคหมดละ ก็ซื้อเท่านี้ละกันนะทุกคน ลุ้นว่าจะได้ผึ้งอะไรอีกหรือเปล่า <laughs> ขอที่ไม่ใช่ basic ก็พอละ basic มาที basic อ๋อ common common อีกแล้ว คือมันจะให้แต่อันนี้เหรอ ไม่สุ่มอย่างอื่นเลยใช่ไหม หรือว่ามันสุ่ม หรือมันไม่สุ่ม ผมก็จำไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> ลืมจริง ไม่ได้ common อันนี้คืออะไร bumblebee jelly ปึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะใส่เลยแล้วกัน เป็น rare นะ แล้วก็มี อันนี้อะไรอะ chalk เหรอ chalk bee ใส่ไปแล้วทุกคน ตอนนี้เรามีผึ้งอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 เรามี 7 ตัวแล้วนะผึ้ง ก็เดี๋ยวผมจะ เข้าร้านค้า shop ตรงนี้ก่อนละกันนะทุกคน เพราะว่าผมจะหาอะไรซื้อนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นตัวของกระเป๋ามันจะซื้อได้หรือเปล่าวะ กระเป๋า600อ่ะ อ่ะฮะ กระเป๋า ผมว่าผมซื้อที่เก็บน้ำผึ้งก่อนดีกว่า เก็บเกสร โอเค เอาแม่เหล็กแล้วกันนะ 5,000 แล้วก็เราเหลือเศษอยู่นิดหน่อยนะ 5,000 ซื้อได้ไหม 650เหรอ โอเค เอาก็เอา 650 นิดๆหน่อยๆก็เอานะทุกคน อ่ะ โอเคทุกคนก็กลับมาต่อนะ ตอนนี้ผมต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันเต็มค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะทุกคน 22,000 แล้วผมจะซื้อไปเลยนะ แล้วก็จะมีไอ้ตรงนี้ใช่ไหม มันเท่าไหร่อ่ะ ซื้อไม่ได้ทุกคน 14,000สำหรับใครที่เคยรับชมคลิปเก่าๆของผมเนี่ย ผมเคยเล่นไว้ตอนหลายปีที่แล้วนะทุกคน ก็เล่นไป 8 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมงนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะ ได้ผึ้งมา 25 ตัว อันนั้นคือแบบซื้อแบบไม่ได้ดูอะไรเลยนะ ใช้ที่กง ticket ซื้อหมดเลย 25 ตัว แต่ว่าในID นี้เนี่ย ID หลักนะทุกคน ผมจะมานั่งปั้นใหม่นะ ผมจะค่อยๆซื้อแล้วกันนะ ผมจะไม่รีบเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนคือผมรีบมาก แล้วผึ้งผมก็ค่อนข้างที่จะมั่วนะทุกคน มันมั่วสายเกินไปนะ ผมก็เลยอ่ะโอเคสำหรับ ID นี้ผมจะค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะทุกคน ต่อมานะทุกคนเราจะต้องไปเลี้ยงผึ้งนะอีกแล้ว โอ้โห เราต้องมีผึ้งเวล3 3ตัวนะ แล้วก็ feed sunflower อีก1อัน ถือว่าไม่ได้ยากเลย quest นี้ เดี๋ยวเราเลี้ยงกันเลยแล้วกันเนาะทุกคน อู้ ของฟรี เดี๋ยวผมต้องอ่ะฮะ ให้ไปเลยหมดเลย มากันต่อนะ ตอนนี้ผมก็ทำ quest มาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็เลยเหลือ quest ของบีมัสเนี่ย อีกแค่ quest เดียวเท่านั้นนะทุกคน ก็คือการใช้คาดเนี่ย เก็บ 500 ดอกไม้นะทุกคน โอเค ส่ง quest นี้ได้นะทุกคน เรียบร้อย quest บีมัส quest แรกนะ ผมก็ทำสำเร็จละ เรียบร้อย นี่คือของที่ได้มาทุกคน คือไอ้ quest หมีขาวเนี่ยมันจะเป็น quest ที่ผมคิดว่าคุ้มสุดๆแล้วแหละนะ มันเป็น quest event นะทุกคน มันต้องคุ้มอยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรอีกอะนี่คือ โอ้โห <laughs> quest บีมัสนี่คือทำยากนะทุกคน แต่ว่าของที่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลย เรามี Royal Jelly นะทุกคน เราสามารถอัปเกรดผึ้งเราได้นะ อันนี้คือระดับ basic ธรรมดาใช่ไหม เดี๋ยวผมลองใส่ดิ ปึ๊บ เอ้า <laughs> เรามีอยู่แล้วด้วยสิตัวนี้ ไม่เป็นไรนะทุกคน อ่ะ ใส่ไปก่อน ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห Fire Bee ทุกคน อ่ะ อย่างน้อยก็ได้ red epic มานะ ได้ epic มา1ตัวแล้ว อันนี้คือน่าจะดีที่สุดในรังของผมแหละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อที่เก็บเกสรมาใหม่แล้วกันนะทุกคน มีอยู่ 14,000 พอดีเลย เราก็จะซื้อตัว top อันสุดท้ายไปเลยแล้วกัน ตัว top 14,000 เป็นเครื่องดูดอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน น่าจะเป็นที่ดูดเกสรแล้วมั้ง แล้วก็เรามี quest ตัวของอะไรมั่งเนี่ย ไปกำจัด ladybug แล้วก็ rhino มาเลย ลุม ลุม เรียบร้อยทุกคน เอาวะ เริ่มแข็งแกร่งแล้วผึ้งผมเริ่มแข็งแกร่ง แล้วก็มีข้างล่างนะทุกคนอีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ โอเค เลือดแค่10นะน้อยมากเลย ปึ๊บ เรียบร้อย ก็อันนี้เป็น quest ของแพนด้านะทุกคน แพนด้า โอเค ได้น้ำผึ้งมา1,000นะ <laughs> ได้โคตรน้อยเลย แล้วก็จะมีของ quest Black Bear นะ ก็เสร็จแล้วเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวไปส่ง quest นี้ด้วยนะ Black Bear อยู่นู่นเลย โอ้โห อยู่ไกลมากนะ ก็วิ่งกันไปยาวๆเกมนี้ อ่ะ เรียบร้อยทุกคน ก็ได้ silver egg มานะ ได้ไข่แบบระดับเกือบกากสุด <laughs> แต่ก็ไม่กากเท่าไหร่ ได้ไข่ฟรีมา1ฟอง เดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกันนะทุกคน นี่ใส่ช่องนี้เลย ปั๊บ อุ้ยได้ red rare ว่ะทุกคน red rare ว่ะ red bee ใช้ได้อยู่ โอเค มันจะมี quest ของ Defense Spider อยู่นะ ก็มาเก็บต่อเลยแล้วกัน โอเค ได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่ ผึ้ง10ตัวกับ Spider 1ตัว เอาดิ สู้เราได้เปล่า ปึ๊บ เออ วับ โห ตีทีละ20 ให้ตายเถอะ โอ้ย เอาละ เอาละ ผึ้งผมเริ่มหลับหมดแล้วทุกคน เอาละ ทำงานหนักเราเริ่มง่วงผึ้งผมอะเอ้ย โอ้ย นึกว่าจะโดนซะแล้ว เลเวล3แล้วนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอง ก็เสร็จแล้วทุกคน panda bear นะไอ้แพนด้านี่รู้สึกว่าจะมีแต่ quest ให้เราป้องกันอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็มีของ bamboo นะทุกคน bamboo เดี๋ยวเราฟาร์ม bamboo ด้วยดีกว่านะ เดี๋ยวรับ quest ก่อนแป๊บหนึ่งโอเคได้ไม่1,000นะ แล้วก็ Royal Jelly อีก1อัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอเก็บตรงนี้ก่อนนะทุกคน 4,000 เอง ไม่ได้เยอะมาก ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้อะไรนะ ได้อะไรวะ ขอของดีๆหน่อย โอ้โห 2,000 ให้ตายเถอะ 2,000 เองเหรอ ได้น้อยจังอะแล้วก็มี quest เลี้ยงผึ้งนะทุกคน เป็น quest ของแม่หมีนะ ผมลืมไปเลยอันนี้ ก็เดี๋ยวมาเก็บน้ำผึ้งเนาะ เรียบร้อย ได้มา 2,000 อีกแล้ว <laughs> มันแจกก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็ต่อไปนะ เราต้อง feed อันนี้ 15 อันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือขี้ผึ้งหรือเปล่า แต่มันลักษณะเหมือนขี้ผึ้ง ผมก็เลยเรียกมันขี้ผึ้ง โอเค เรามี 16 อันนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ใช้ Royal Jelly 1 อัน โอเคได้เลย เพิ่งได้ quest จากไอ้ Black Bear มาพอดี <laughs> ดีนะผมไม่รีบใช้ไปซะก่อน โอเค ก็ใส่ Royal Jelly นะทุกคน หุ้ยเรามี Royal Jelly 2 อันเลยอะ ใส่ไปเลย ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โห ได้เลบี เฮ้ย ทำไมมันได้แต่เลวะ แล้วก็ไปส่ง quest แม่หมีต่อนะ อันนี้ยังถือว่าง่ายอยู่ทุกคน เดี๋ยวหลังๆเนี่ยไอ้ quest เนี้ยมันจะยากมากๆเลยนะ <laughs> เริ่มจะยากเลยแหละ ต้องเก็บเลเวลผึ้งอะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้สีแดงนะทุกคน แล้วก็ไป Defense Ladybug 15 ตัว โอ้โห 15 ตัวนี่ถือว่าเยอะนะ เก็บเลยไอ้ field นี้ละกันนะทุกคน แต่จริงๆเราไปเก็บ field สตรอเบอรี่ดีกว่านะ เพราะว่า field สตรอเบอรี่เนี่ยมันจะได้เยอะกว่า <laughs> คือมีผึ้งคนอื่นช่วยต่อยนี่มันดีจริงๆทุกคน แป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหาย ก็โอ้โห ขึ้นเร็วมาก <laughs> ขึ้นเร็วมาก แป๊บเดียว จะ 5,000 แล้วทุกคน สีแดงนะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะทุกคน Black Bear เสร็จแล้วนะ อ่ะ ได้มาอีก 2,500 ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ ได้น้อยมากๆเลยทุกคน เป็น field ของ spider นะ เก็บ 6,000 แล้วก็มี defense ไอ้ตัวนี้เนาะ Ladybug 15 ตัวนะ คือ Ladybug เนี่ยมันก็เกิดไวแหละทุกคน เราต้องพยายามเดินมาตีมันบ่อยๆนะ อันนี้เกิดอีก 2 ตัวนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ Ladybug ดิ มันมี Rhino ด้วย Ladybug ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเก็บ field spider ต่อละกันนะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย Black Bear นะ ก็ไปส่ง quest เลย สีแดงต้องมีผึ้ง ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้ผึ้งในการเข้าหรือเปล่านะ มันน่าจะจำกัดการเข้าแน่ๆเลย อ๋อ นี่ไงทุกคนเห็นไหม ต้องใช้ผึ้ง 15 ตัวนะ คือเราจะกระโดดขึ้นตรงนี้ไปไม่ได้นะ เพราะว่ารองเท้าเรายังกากอยู่กระโดดสูงไม่ได้ เราต้องเดินอ้อม spider ขึ้นไปตรงงูนะ ต้องใช้ผึ้ง 15 ตัว เพื่อที่จะมาเข้าตรงนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อผึ้งเพิ่มแล้วกันเนาะทุกคน มาอีก1ตัว โอเค ผึ้งเริ่มแพงแล้ว ตอนนี้ใช้น้ำผึ้งซื้ออยู่ที่ 35,000 แล้วทุกคน จัดไป วันนี้ผมคงจะเก็บ 25 ตัวไม่ได้นะทุกคน เล่นตามเท่าที่เราเล่นไหวแล้วกันนะ วันนี้ แปะไปเลยปึ๊บ ขอผึ้งที่มันแบบดีกว่านี้หน่อยได้ไหม รอยัลเจลลี่ ไป ปึ๊บ ไอ้หน้างงมาอีกแล้ว โอเค ได้มาอยู่ที่ 90,000 นะทุกคน เราพอที่จะซื้อไข่ใบใหม่ได้ละ อ่ะ แล้วก็แปะไปเหมือนเดิม เราไม่มี Royal Jelly นะ หมดแล้ว ได้เอา common ไปก่อนละกัน เหลืออะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ บลูเบอร์รี่ใช่ไหมบลูเบอร์รี่อันนึง นี่ไง pineapple ทุกคน เรายังมีตัวของ rhino ให้กำจัดอยู่นะตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวของตั๊กแตนด้วย ตั๊กแตนยักษ์นะทุกคน ตั๊กแตนเลือด115เนี่ยตัวนี้พอๆกับ spider เลยทุกคน ตีแรงเหมือนกันนะ 20 โอเค สุดท้ายแล้วก็ไม่ drop บลูเบอร์รี่ให้ผมเลย มาแล้วทุกคน ต้องลุ้นแล้วแหละว่าจะมาเอ้ย ได้แล้วแหละทุกคน <laughs> ได้ละ ได้ละ ต่อไปเราต้องส่ง quest ของ beebear โหได้ของอย่างเยอะทุกคน <laughs> ได้ของเยอะมาก อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เรามีผึ้งอยู่แค่กี่ตัวเนี่ย 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตัวนะ คือผมซื้ออย่างประหยัดไงทุกคน ผมต้องแบบต้องเก็บ ticket ไว้ดีๆนะ เพราะว่า ticket มันหายากนะทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรมากมายนะ ได้มา 13 ตัวสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังไมค์ต่อเนาะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากกดติดตามด้วยละกัน แล้วก็ใครที่อยากซื้อขายเทมเกมเนี่ยก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ร้านผมเองไม่ต้องกลัวโดนโกงนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I